ชื่นชม นางเอกยิ้มสวยตอบแทนบ้านเกิดบริจาคหนึ่งล้านช่วยสร้างโรงพยาบาล อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของครอบครัว วัฒนามนตรี ของนางเอกสาวมินพีชยา ที่ตั้งใจจะทำต่อเนื่องทุกปีคือการร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างศูนย์การแพทย์ชั้นเลิศ โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะล่าสุดปีนี้สาวมินพร้อมคุณพ่อเดินทางไปยังบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น เพื่อนำเงินบริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทจากการทำงานและการประกอบธุรกิจไปมอบให้กับสนพ.ทรงศักดิ์ เกียรติชูสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่สำนักงานคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมินพีชยาเปิดใจว่าเธอและครอบครัวคิดตรงกันว่าเราอยากตอบแทนสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคม เพราะที่ผ่านมาตัวมินเองเราได้รับโอกาสจากการทำงาน ได้รับเงินค่าจ้างก็อยากทำอะไรดีๆ เพื่อสังคมบ้างอยากมาพัฒนาโรงพยาบาลในจังหวัดบ้านเกิด เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรักษา ให้ลดการรอคอยในเรื่องของการรักษาและการผ่าตัดของประชาชนทุกคนทางภาคอีสานและภาคอื่นๆ รวมถึงเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์